สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 5-6 โมงพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮือนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายดนเลย เฮ็ดเวียกกับเฮือนกับซานพี่น้อง เตเต้ก็สิมาเกือเป็ดเกือไก่พี่น้อง เป็นแนวใดเป็ดไก่เฮาก็ เป็ดไก่เฮาก็ตายนำแน่ น้ำท่วมนำแน่พี่น้อง บ่อยู่เฮือนอยู่ซานก็ บ่าวอ้ายก็เอาข้าวมาแต่ค่ายให้พี่น้อง ขอบอกขอบใจน้องหลายๆ พี่น้อง ข้าวน้องเพิ่นเอามาให้บักหลายหนึ่งพี่น้อง เต็มกระสอบบักใหญ่นะ มาให้เป็ดให้ไก่พี่น้อง โอ้พี่น้อง เป็ดไก่ก็หลายขนาดพี่น้อง เป็ดตัวนี้รอดห้าโตพี่น้อง ตัวนี้ อยู่นอกรอดสองโต ตัวนะ รอดเทื่อละห้าเทื่อละสองพี่น้อง เป็ดกะ ดอกไม้เฮาก็ยาวพี่น้อง ใหญ่ยาวเลย ดอกไม้เฮานี่กะ ฝนก็ตกอยู่พี่น้อง บ่อยู่บ่เซา ส่วนก็เป็นหน้าฝนแล้วพี่น้อง ฝนก็มาใหม่อีกแล้วพี่น้อง เขียวมาแล้ว เขียวดำมาแล้ว เตเต้ก็สิแปลงฮั้วพี่น้อง ฮั้วก็เรียบร้อยพี่น้อง ทางพ่อเฒ่าไปเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็ โตนี้เฮาอัดดีๆ พี่น้อง ก็บ่เข้าแล้วบัดนี้ เตเต้ก็สิไปเฮ็ดกับฮั้วพี่น้อง ฮั้วด้านหลังเฮา แล้วก็สิอนามัยพี่น้อง มาเฮือนก็เริ่มพี่น้อง เริ่มจัดแจงพี่น้อง ตัวใดบ่คัก ตัวใดมันบ่ดีบ่งามก็ เฮาก็แปลงใหม่พี่น้อง ฝนก็สิมาอยู่พี่น้อง ไม้ไผ่มาพี่น้อง สิไปใส่ทางหลังฮั้วเฮาพี่น้อง เป็นสลามไม้ ป้องกันขี้ลักพี่น้อง ป้องกันแนวอันที่เข้ามาในเฮือนซานพี่น้อง เก็บมา เฮาสิไปฮั้วเฮา เฮ็ดทางฮั้วเฮาพี่น้อง ยังอยู่เด้เนาะ
ขี้ตามันขาวๆ
ขี้ตาบ่ตอนนั้นนอนกับข่อย
คนตามันน่ะ
อันน่ะ อันหยัง หัวบัว
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้จัดชุดใหญ่เนาะมื้อนี้
บุกไปหาเจ้าไปเลย
ปาดโต พ่อไปเฮ็ดเวียกก่อนลูก ไปก่อนเด้อลูกเด้อ เฮ็ดเวียกก่อน ຮົກຫຼາຍແຖວນີ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳກະຫົ່ງພີ່ນ້ອງ ເຕເຕ້ກໍຂຸດພີ່ນ້ອງ ຮ່ອງລະບາຍ ຊິມາອະນາໄມທາງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິເອົາໄມ້ໂຕຊິເອົາຫາມາພີ່ນ້ອງ ຊິສອດມ້ຽນໂຕນີ້ ເພາະວ່າກຳແພງຢ້ານຂອງພໍ່ເຖົ້າ ຢ້ານບາງທີເນາະ ຂີ້ລັກມັນຢ້ານຢູ່ທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງ ກໍຕ້ອງຫາແນວເຊບຕີ້ດີໆພີ່ນ້ອງ ຢ້ານເພິ່ນລັກເຂົ້າແຖວນີ້. ແລ້ວກໍເຮົາຊິອະນາໄມພີ່ນ້ອງ ຮົກເລີຍແຖວນີ້. ກົກແຖວນີ້ກໍຕິດດີໆພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເຜັດພີ່ນ້ອງ ຕິດແລ້ວເຜັດກໍ ຫຼາຍກົກຂະໜາດເຜັດກໍ ເຕເຕ້ກໍເອົາໃນມັນມາຫວ່ານພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຂີ້ໝິ້ນພີ່ນ້ອງ ເຕເຕ້ສຽບຊື່ກໍຕິດເລີຍ ມັນເຖິງຍາມຝົນແລ້ວ ຝົນຫົດໃຫ້ກໍຕິດດີພີ່ນ້ອງ. ປາໂຕ ແມ່ນບໍ່ງ່າຍພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຂຸດນ້ຳທາງ ເປັນບ່ອນລະບາຍນ້ຳພີ່ນ້ອງ ລະບາຍນ້ຳອອກໄປນີ້ ເພາະວ່າເຮົາກໍຊິແປງໝ່ອງນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄມ້ທີ່ເຮົາເກັບມາເຮົາກໍສຽບ ລໍຕິດຕາມເບິ່ງມັນເປັນແບບໃດພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນອື່ນໝົດກໍຊິອະນາໄມເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ ຮົກຫຼາຍເທົ່ານີ້ກ່ອນ.
ด้านหลังก็เรียบร้อยพี่น้อง มันเป็นซ่องเฮาก็มาแปลงมันก็ หาอันนะ ไม้หนามใส่พี่น้อง แล้วก็ตอกเหล็กตะปูจอดใส่พี่น้อง ฮั้วพ่อเฒ่าก็เรียบร้อยพี่น้อง สูงใหญ่ สูงดีพี่น้อง ทางเฮาก็ หาผดหาหยังมาใส่พี่น้อง ตามมันนะ ด้านหลัง เพราะมันมีหนามมีหยังก็สิไคแน่พี่น้อง กลางกอกลางคืนมัน คันสิลักกะ มันต้องผ่านหนาม ลวดหนามลวดหยังไปนำพี่น้อง คันสิเข้ามาทางหลังด้านหลังเฮา เพราะด้านหลังเฮาก็ แนมมาสิบ่เห็นแล้วพี่น้อง บัดนี้กำแพงบังเรียบร้อยแล้ว เฮาต้องหา เตเต้ก็สิไปหาหนามจับมาตื่มอีกพี่น้อง ใส่ขอบนี่ เรียบร้อยพี่น้อง ฝนก็สิมาพี่น้อง เรียบร้อยเวียกของเฮาครับพี่น้อง ด้านหลังก็ประมาณนี้พี่น้อง ฮั้วทางหลังด้านเฮา ทางหลังร้าน ทางหลังนี่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้ เอาพี่น้อง คลิปนี้เตเต้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี ลาไปก่อน